สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ เผยสภาพบอสกัน ล่าสุดขอพบแพทย์หลังมีอาการแบบนี้ นางกนกวรรณ จิ๋วเชื้อพันธ์ รองโฆษก กรมราชทัณฑ์และรักษาราชการแทนผู้อำนวยการทัณฑสถานหญิงกลาง เปิดเผยถึงสภาพจิตใจของนายกัน กันตถาวร หรือบอสกัน ผู้ต้องขังคดีที่เกี่ยวข้องกับกลุ่ม ดิไอคอน ซึ่งถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร ยืนยันว่าสภาพจิตใจของนายกันยังคงปกติ ไม่มีอาการแย่ลง และไม่จำเป็นต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ อย่างไรก็ตามเขายังต้องปรับตัวกับการใช้ชีวิตในเรือนจำ โดยมีการขอพบแพทย์ และขอใบสั่งยาน้ำตาเทียมเนื่องจากอาการตาแห้ง แต่ไม่ได้มีการเรียกร้องอะไรเพิ่มเติม สำหรับผู้ต้องหาคนอื่นๆในกลุ่ม ดิไอคอน ก็ไม่มีการร้องขอเพิ่มเติมใดๆเช่นกัน โดยในวันนี้มีการให้พบทนาย และมีญาติมาซื้อของให้ตามปกติ สำหรับการเข้าเยี่ยมครอบครัวและญาติของกลุ่มบอสฝ่ายหญิง จะเริ่มได้ในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ส่วนกลุ่มบอสชายจะสามารถเข้าเยี่ยมได้ในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม เนื่องจากวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมเป็นวันหยุด